ใบชะมวงจะมีรสเปรี้ยว นิยมนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่าง ใบชะมวงไม่ได้เป็นที่นิยมเฉพาะในภาคใต้เท่านั้น ทางภาคตะวันออกเช่นในจังหวัดจันทบุรีและระยองก็มีอาหารพื้นบ้านเลื่องชื่อคือแกงหมูชะมวง ซึ่งสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัย Mahidol ไปช่วยพัฒนาเรื่องกระบวนการผลิต จนขณะนี้นอกจากจำหน่ายในประเทศแล้ว ยังส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศอีกด้วย ใบชะมวงนอกจากนำมารับประทานเป็นผักเครื่องเคียงแล้ว เมื่อนำมาต้มกับกระดูกหมูก็เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมไม่น้อย เพราะใบชะมวงมีรสเปรี้ยว มีคุณค่าของสมุนไพร รับประทานแล้วคล่องคอ ช่วยลดเสมหะ การปรุงอาหารเมนูนี้ก็ไม่ยาก ส่วนประกอบของกระดูกหมูต้มใบชะมวง ก็ต้องมีใบชะมวง ที่ต้องเลือกใบที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไป กระดูกหมูก็แล้วแต่ชอบ จะเป็นซี่โครงหมูหรือกระดูกอ่อนก็ได้ ส่วนประกอบอื่นๆก็มีทั้ง หอมแดง ข่า ตะไคร้ เกลือ และน้ำสะอาดสำหรับต้มเป็นน้ำแกง ขั้นตอนการปรุง เริ่มจากนำใบชะมวงที่เตรียมไว้มาล้างให้สะอาด ฉีกเอาเส้นกลางใบออก หั่นหรือฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆ ตั้งหม้อแกง ใส่น้ำ ต้มจนน้ำเดือด แล้วใส่กระดูกหมู ต้มจนกระดูกหมูสุก ใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง และเกลือ เคี่ยวจนกระดูกหมูเปื่อย ต้องระวังไม่ให้น้ำเดือดจัด เดี๋ยวน้ำแกงจะขุ่น ขณะเดียวกันถ้ามีฟองก็หมั่นช้อนฟองออกทิ้ง ก็จะได้น้ำซุปใสน่ารับประทาน เมื่อกระดูกเปื่อยได้ที่ ใส่ใบชะมวงลงไป แล้วเคี่ยวต่ออีกระยะหนึ่ง ตักชิมดู หากน้ำซุปออกรสเปรี้ยวดีแล้ว ก็เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทาน
เวลาพูดถึงใบชะมวงเนี่ยหลายท่านคงนึกว่า แกงหมูชะมวงของจันทบุรีนะคะแต่จริงๆชะมวงเนี่ยเป็นพืชที่พบได้ทั่วไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยทางใต้เนี่ยก็พบชะมวงค่อนข้างเยอะ แล้วก็ชาวใต้ก็นำมาทำเป็นอาหารจานหนึ่งที่เราเรียกว่ากระดูกหมูต้มชะมวงหรือกระดูกหมูต้มใบชะมวงเพราะว่าส่วนที่เรานำมาทานเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นใบ นะคะหลายท่านที่เคยทานชะมวงก็คงจะทราบว่าใบชะมวงเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนะคะเพราะฉะนั้นเวลา รสชาติของแกงชนิดนี้ก็จะมีรสเปรี้ยวนำนะคะซึ่งก็อาจจะคล้ายๆลักษณะของต้มยำเพียงแต่ว่า มันจะมี ตัวใบ ชะมวงเนี่ยเป็นผักเพราะปกติเวลาที่เราทานต้มยำทั่วไปเนี่ยนอกจากมีข่ามีตะไคร้แล้วเนี่ยเราก็จะ มีการใช้มะนาวนะคะในการปรุงรสแล้วก็มีพริกนะคะแต่ในกรณีที่เราเป็นกระดูกหมูต้มชะมวงเนี่ยก็คือเราไม่ต้องใช้มะนาวเพราะว่าตัวใบชะมวงมันรสเปรี้ยวอยู่แล้วแล้วนอกจากนั้นประโยชน์ที่ได้ก็คือเราได้ตัวผักก็คือใบชะมวงเองเนี่ยเป็นเพิ่มนะคะเพิ่มเนื้อให้กับแกงหมูต้มชะมวงนี้ด้วยนะคะ อาหารจานนี้เนี่ยนะคะหลักๆก็คือโปรตีนที่ได้จาก กระดูกหมูนะคะอย่างที่บอกคือกระดูกหมูเนี่ยถ้าเราเลือกกระดูกหมูอ่อนเราก็จะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเราสามารถจะได้แคลเซียมจากตัวกระดูกอ่อนนะคะเข้าไปเสริมกระดูกของเราเองด้วยนะคะแล้วถ้าจานนี้ถ้าเด็กๆทานได้เนื่องจากรสชาติอาจจะไม่จัดจ้านมากนักเนี่ยเด็กเขาก็จะได้แคลเซียมในการสร้างเสริมความเจริญเติบโตนะคะอาจจะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นสูงเร็วขึ้นแล้วก็กระดูกมีความหนาแน่นมากขึ้นสำหรับผู้ใหญ่เองหรือผู้สูงอายุเองเนี่ยการได้แคลเซียมก็จะเป็นประโยชน์กับสุขภาพเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงดังนั้นอาหารจานนี้ก็ช่วยเสริมสร้างกระดูกได้เป็นอย่างดีนอกจากนั้นเองชะมวงเองเนี่ยก็มีการศึกษาวิจัยค้นพบ สรรพคุณนะคะในด้านของการต้านมะเร็งเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพืชผักสมุนไพรต่างๆที่เราทานเนี่ยอาจจะไม่ต้องมานั่งระบุเป็นรายตัวว่าพืชชนิดนั้นผักชนิดนั้นแต่ว่าโดยรวมๆแล้วเราก็ทราบดีว่าในพวกพืชผักสมุนไพรเนี่ยจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งจะช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายช่วยขับไล่พวกอนุมูลอิสระต่างๆที่ เกิดจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็เกิดจากการทานอาหารที่ไม่ดีเช่นการทานอาหารที่มีไขมันสูงอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันก็ขอแนะนำว่าเวลาทานอาหารถ้าในจานแต่ละจานนั้นไม่มีผักสมุนไพรอยู่ก็ต้องพยายามหาจานอื่นในสำรับนะคะที่มีผักเพิ่มมากขึ้นขณะเดียวกันหรือไม่ก็ให้มี จานเครื่องเคียงเช่นผักสดต่างๆเนี่ยทานเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้เราได้อาหารต่างๆที่ครบ5หมู่และได้วิตามินแร่ธาตุ รวมถึงกระทั่งสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ
รสชาติกลมกล่อมของน้ำซุปกระดูกหมูต้มใบชะมวงนั้น ที่มีทั้งรสเปรี้ยวของใบชะมวง รสเค็มจากเครื่องปรุง และความมันจากกระดูกหมูเข้ากันดี เป็นเมนูที่รับประทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ และยังมากด้วยคุณค่าทางโภชนาการ หากเมนูนี้ใช้กระดูกอ่อน ก็นับว่าเมนูนี้เป็นแหล่งของแคลเซียมที่ดีทีเดียวค่ะ